สวัสดีครับ การวัดนะครับ การวัดแรงดันไฟสลับ การวัดแรงดันไฟสลับนะครับ หรือ VAC นะครับ หรือ เอ ซี วี นะครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ คือไฟตั้งแต่ ห้าสิบ โวลต์ขึ้นไปนะครับ อาจทำให้ถึงตายได้นะครับ ต้องระวังให้มากนะครับ ข้อที่สองนะครับ ต้องใส่รองเท้าที่เป็นฉนวนนะครับ หรือรองเท้ายางนะครับ หรือรองเท้าผ้าใบนะครับ ที่แห้งๆนะครับ ข้อที่สามครับ ห้ามมีส่วนใดในร่างกายสัมผัสกับตัวนำนะครับ เช่นปลายสายวัดนะครับ เหล็กปูนน้ำดินนะครับ เป็นต้นนะครับ ข้อสี่นะครับ ถ้าไม่ทราบว่าไฟจะวัดมีแรงดันเท่าไหร่นะครับ ให้ตั้งย่านสูงสุด คือพันโวลต์ เอ ซี ไว้ก่อนนะครับ พัน เอ วี ซี วี นะครับ หรือพันโวลต์ เอ ซี นะครับ เพื่อไม่กันไม่ให้มิเตอร์พังนะครับ ถ้าตั้งยานย่านต่ำเกินไปอาจจะทำมิเตอร์พังนะครับ จากนั้นจึงค่อยๆปรับย่านลงมานะครับ จนถนัดนะครับ เริ่มต้นการวัดนะครับ สายวัดสีแดงนะครับ เสียบเข้าไปที่ขั้วต่อบวกนะครับ อย่างนี้นะครับ เริ่มต้นการวัดนะครับ ตรงนี้นะครับ สายวัดสีแดงนะครับ สายวัดสีแดงนะครับ แล้วก็เสียบไปที่ ขั้วต่อบวกนะครับ เขียนว่าบวกตรงนี้นะครับ ส่วนสายวัดสีดำนะครับ ก็เสียบเข้าที่ลบ แล้วก็ ซี โอ เอ็ม ครับ ลบคอม ย่อมาจาก common นะครับ แปลว่าร่วมนะครับ สาเหตุที่ใช้คำว่าร่วมเพราะว่า สายสีแดงจะย้าย ย้ายสามารถย้ายรูได้นะครับ ย้ายมาเสียบที่ output ได้นะครับ อันนี้คือช่อง output นะครับ output ครับ สำหรับวัดความถี่นะครับ ตรงนี้ อ่า เราก็ย้ายได้นะครับ ดังนั้นจึงใช้ชื่อว่า common นะครับ ลบคอมนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบคอมนะครับ อ่า ทีนี้ยังไงครับ ทีนี้การวัดนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการวัดนะครับ ก่อนจะวัดนะครับ เราต้องปรับ อ่า เล้งก่อนนะครับ ปรับ อ่า สวิตช์ก่อนนะครับ อ่า ปรับสวิตช์ตัวนี้นะครับ ปรับที่พันโวลต์นะครับ เอ ซี นะครับ ในกรณีไม่รู้นะครับ เราจะต้องปรับไปเล้งสูงสุดไว้ก่อนนะครับ เพื่อป้องกันมิเตอร์พังนะครับ ถ้าเราปรับเล้งย่านต่ำอาจจะพังเลยนะครับ อันนี้เราต้องปรับไปที่พันอย่างนี้นะครับ ปรับไปที่พันพันไว้ก่อนนะครับ ในกรณีที่ไม่รู้นะครับ ปรับไปที่พันเอ่อ range พันนี้นะครับ range พันนี้ย่านย่านวัดนี้นะครับ สามารถวัดได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงพันโวลต์ เอ ซี นะครับอ่าเดี๋ยวนะ เอ ซี อันนี้ D ดี ซี วี นะครับ โวลต์กระแสตรงนะครับอ่า ส่วนตรงนี้อ่านี่นะครับมันจะมีสีแดงๆนะครับ อันนี้คือกระแสไฟสลับนะครับวัดกระแสไฟสลับ วัดไม่ใช่ฮะวัดแรงดัน กระแสไฟสลับแรงดันไฟสลับนะครับ แรงดันไฟสลับนะครับอันนี้ วัดตรงนี้นะครับ แรงดันไฟสลับถ้าเราไม่รู้เราวัดพันพันโวลต์อันนี้ เอ ซี วี นะครับ สังเกตว่าเขาจะมีคำเขียนว่า เอ ซี วี ตรงนี้นะครับ ให้วัดที่อันนี้นะครับย่านนี้นะครับก็จะเขียนข้อไปนะครับพันโวลต์สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ สิบ สองจุดห้านะครับพันโวลต์ก็คือพันโวลต์ เอ ซี ก็คือหมายว่าวัดตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งพันนะครับ สองร้อยห้าสิบก็หมายถึงวัดตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับห้าสิบก็หมายถึงวัดตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับถ้าสิบก็หมายถึงวัดตั้งแต่ศูนย์ถึงสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ ถ้า สองจุดห้า นะครับก็วัดตั้งแต่ศูนย์ถึง สองจุดห้า เอ ซี เอ ซี โวลต์นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่าโวลต์ เอ ซี ครับ อ่า ทีนี้เมื่อเราปรับ range ปรับสวิตช์นะครับมาที่ หนึ่งพัน นะครับ เราจะต้องดูสเกลตรงไหนครับเราจะต้องดูสเกลตรงนี้นะครับ สเกลตรงนี้นะครับมันจะมีสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ห้าสิบ สิบนะครับดูที่สเกลตรงนี้นะครับ ดูที่สเกลตรงนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ สิบจะดูที่สเกลตรงนี้นะครับ อ่าเขาจะมีเขียนบอกไว้นะครับตรงนี้นะครับ ขีดก็จะมีหางขีดออกมานะครับแล้วก็จะเขียนว่า อ่า ดี ซี วี นะครับ หมายความว่าสามารถวัดแรงดันไฟตรงได้นะครับสามารถวัดแรงดันไฟตรงได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีจุด A นะครับหมายความว่าวัดกระแสกระแสตรงได้ด้วยนะครับ อ่า ส่วนอันนี้ครับ and นะครับแปลว่าและนะครับหมายความว่าวัด แรงดันไฟสลับได้ด้วยนะครับหรือ เอ ซี โวลต์นะครับหรือโวลต์ เอ ซี ได้ด้วยนะครับหมายความว่าวัดได้สามอย่างนะครับแต่อ่าเลงนี้นะครับ หมายความว่าแรงดันหนึ่งแรงดันไฟตรงนะครับ สองกระแสนะครับกระแสตรงนะครับ หรือแอมป์นะครับ สามก็คือแรงดันไฟสลับครับ อ่า มันจะมีสองร้อยห้าสิบนะครับมันจะมีสเกลสองร้อยห้าสิบ ห้าสิบ สิบนะครับ อ่าถ้าย่านถ้าเราปรับสวิตช์ไปที่พันนะครับก็ให้อ่า ใช้ย่านวัดที่สเกลสิบนะครับให้ใช้สเกลสิบตรงนี้นะครับ อ่าสเกลสิบนะครับ การอ่านสเกลสิบนะครับเราก็ต้องเอาพันตั้งนะครับ พันโวลต์นะครับตั้งหารด้วยสิบนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยนะครับ หมายความว่าค่าที่อ่านได้ต้องคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ หรือ หรือนะครับ หรือเลื่อนจุดทศนิยมเพิ่มขึ้นสองจุดก็ได้ครับถ้าแบบนี้จะง่ายกว่าครับ หมายความว่าไงครับ หมายว่าอันนี้สิบใช่ไหมครับ เราพันโวลต์ตั้งหารด้วยสิบนะครับ มันจะได้ร้อยหนึ่งร้อยนะครับหมายความว่าค่าที่อ่านได้นะครับ เราอ่านที่สเกลนี้นะครับสิบแปดหกสี่นะครับตรงนี้นะครับ แล้วต้องคูณด้วยร้อยนะครับหรือเลื่อนทศนิจุดทศนิยม เพิ่มขึ้นสองจุดก็ได้นะครับ เห็นไหมตรงนี้สิบนะครับ แล้วก็เลื่อนเลื่อนไปจุดหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมครับเลื่อนไปจุดหนึ่งก็เป็นหนึ่งพันครับ แค่นี้เองครับง่ายครับถ้าเลื่อนจุดทศนิยม ทีนี้ สมมุติว่าวัดได้ค่าหนึ่งนะครับ สมมุติวัดได้ค่าหนึ่งนะครับ สมมุติวัดได้ ประมาณนี้นะครับ สมมุติถ้าเราวัดได้เข็มแล้วอ่าเดี๋ยวนะ
ผ่านว่า
ให้ปรับสวิตช์มาที่หนึ่งพันอย่างนี้ก่อนนะครับขั้นแรกนะครับ
ผ่านว่า
ปรับสวิตช์มาที่หนึ่งพันนะครับ หลังจากปรับสวิตช์มาที่หนึ่งพันเสร็จนะครับ พันโวลต์ เอ ซี เสร็จนะครับ พันโวลต์ เอ ซี เสร็จนะครับ
ไม่ได้
แล้วเราก็มาดูสเกลตรงนี้นะครับสเกลสิบตรงนี้นะครับ สิบแปดหกสี่สอง
ตรงไหนนะคะ
ดูตรงนี้นะครับสิบ เราก็ต้องดูสเกลสิบหกแปดหกสี่สองนะครับ ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้บอกคะ
อ่าแล้วหลังนั้นนะครับเราก็เสียบสายเข้าไปในในส่วนที่จะวัดนะครับ อ่าอันนี้เป็นไฟ เอ ซี นะครับ สมมุติว่าเป็นไฟ เอ ซี นะครับ
มีการแก้ดิ
อ่าสมมุติไฟเอ็น
ไปไม่ได้
ซี นะครับ สมมุติว่าไฟ เอ ซี แล้ววัดอ่า อันนี้ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับ
ไปป้าเดินได้
ไม่ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับ หมายความว่าเอาเอาเอาสายดำนี่ครับ สายสีดำมาจับไว้ที่ขั้วนี้ก็ได้นะครับแล้วสายสีแดงมาจับสลับขั้วได้นะครับ คือไม่คำนึงขั้วนะครับเพราะไฟ เอ ซี มันเป็นกระแสไฟสลับนะครับ มันจะมันจะเป็นกระแสไฟสลับมันสามารถวัดได้ทั้งนั้นนะครับเมื่อเราเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ คือขั้นที่หนึ่งนะครับปรับสวิตช์ไปที่หนึ่งพันก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เสียบสายลงไปที่จะวัดนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องคำนึงขั้วนะครับหลังจากนั้นก็มาดูเข็มนะครับ ถ้าเข็มขึ้นตีขึ้นอยู่ในระดับนี้นะครับ จะอ่านได้เท่าไหร่ครับ เราก็ต้องดูเล้งย่านสเกลสิบนี้ดูสเกลสิบตรงนี้นะครับ สิบแล้วก็เลื่อนจุดทศนิยมสองจุดนะครับก็เป็นหนึ่งพันใช่ไหมครับ ทีนี้ สิบเลื่อนทศนิยมสองจุดก็เป็นหนึ่งพันนะครับทีนี้ถ้าอยู่ตรงนี้จะอ่านได้เท่าไหร่ครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับสิบนะครับแปดนะครับหกนะครับตรงนี้นะฮะหก หกแล้วตรงนี้มันมีอีกกี่ขีดครับหนึ่งขีดสองขีดสามขีดนะครับ อ่าเราต้องหาจำนวนขีดก่อนนะครับ อ่าแต่ละช่องเนี่ยจะห่างกันสองนะครับ เห็นไหมฮะศูนย์ก็มาสองนะครับมันจะห่างกันสองนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาสองตั้งนะครับ เอาสองตั้งนะครับ อ่าแล้วก็เอาสองตั้งนะครับเสร็จแล้วก็หารนะครับหารด้วยสิบช่องนะครับ หารได้สิบขีดนะครับมันมีสิบช่องอ่าเนี่ย ศูนย์ถึงสองเนี่ยห่างกันสองนะครับสองนะหาหารด้วยสิบช่องนะครับก็คือสิบ หารด้วยสิบ หมายความว่า ช่องละเท่าไหร่ครับ ช่องละ ศูนย์จุดสอง นะครับ อ่าเมื่อได้ ศูนย์จุดสอง แล้วเราก็ คำนวณตรงนี้ได้แล้วนะครับอันนี้คือหกนะฮะ หกแล้วก็ตรงนี้ หนึ่งช่องสองช่องสามช่องนะครับ เท่ากับจุดหกนะครับ ใช่ไหมครับ เอาจุดสองตั้งนะครับคูณด้วยสามนะครับมันมีสามช่องก็เท่ากับ ศูนย์จุดหก นะครับ ถ้าอย่างนี้ได้ ศูนย์จุดหก ครับ ก็รวมกับหกก็เป็นหก หกจุดหกนะครับ หกจุดหก เลื่อนจุดทศนิยมไปสองจุดนะครับ อ่า หกจุดหก เลื่อนจุดทศนิยม สองจุดหกจุดหก นะครับ หก แล้วก็เลื่อนไปก็เป็นหกสิบหกนะครับ แล้วเลื่อนอีกไปทีก็เป็นหกร้อยหกสิบนะครับ เพราะมัน หกจุดหก นะครับเมื่อเลื่อนจุดทศนิยมไปหนึ่งจุดก็เป็นหกสิบหกเลื่อนอีกจุดหนึ่งก็เป็นหกร้อยหกสิบนะครับ หมายความว่าตรงนี้จะมีหกร้อย หกสิบโวลต์นะครับ อ่าทีนี้เล้งนี้ก็จบแล้วนะครับ ทีนี้เราปรับเล้งนี้นะครับในกรณีเราวัดนะครับอ่ากรณีไม่มันมันไม่ขึ้นนะครับเออหรือมันอ่านไม่ไม่ถนัดนะครับแล้วก็ปรับลงมานะครับ อ่าปรับมาที่อ่าสวิตช์ที่สองร้อยห้าสิบครับ หลังจากมาที่สองร้อยห้าสิบเสร็จแล้วนะครับเราก็เสียบสายวัดนะครับ เข้าไปที่ ขั้วนะครับ ให้ครบวงจรสองเข้าขั้วนะครับ โดยไม่ต้องทำคำนึงถึงขั้วนะครับ อันไหนก็ได้หลังจากเสียบเข้าไปแล้วนะครับ เราก็มาดู เข็มนะครับว่าขึ้นที่เท่าไหร่ครับ ปรากฏว่าเข็มขึ้นอยู่ประมาณเดิมนี้นะครับสมมุติว่าเข็มขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ เราจะอ่านค่าได้เท่าไหร่ครับเราตอนนี้ปรับสเกลไปที่สองร้อยห้าสิบนะครับ ปรับย่านวัดไปที่สองร้อยห้าสิบเราก็ต้องดูสเกลที่สองร้อยห้าสิบตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องลดจุดทศนิยมนะครับเพราะว่ามันสองร้อยห้าสิบตรงๆนะครับ ก็คือสองร้อยห้าสิบโวลต์นั่นเองนะครับ ได้ตรงนี้เท่าไหร่ครับเราต้องดูสเกลตรงนี้ครับสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยนะครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับต้องดูตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าทีนี้มันมีอีกสามช่องเช่นเดิมนะครับ อ่าเราต้องดูนะครับว่า สองร้อยกับสองร้อยห้าสิบเนี่ยมันห่างกันห้าสิบใช่ไหมครับ มันจะห่างกันห้าสิบทุกสเกลเลยนะครับนะฮะศูนย์ถึงห้าสิบนะครับ แสดงว่าห้าสิบนะครับห้าสิบหารด้วยกี่ช่องครับ อันนี้ห่างกันห้าสิบนะครับ แล้วมีทั้งหมดสิบช่องนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็ห้าสิบตั้งครับ ห้าสิบตั้งหารด้วยสิบช่องครับ หรือห้าสิบโวลต์หารด้วยสิบช่องก็ได้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันห่างกันร้อยก็มาร้อยห้าสิบก็คือห่างห่างกันห้าสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบโวลต์หารสิบช่องนะครับ ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับก็ได้เท่ากับห้าครับ หมายความว่าช่องละห้าครับมันมีทั้งหมดกี่ช่องครับ หนึ่งสองสามคูณได้สามช่องครับ เท่ากับสิบห้าครับ หมายความว่าตรงนี้เท่ากับสิบห้าโวลต์นะครับ อันนี้ร้อยห้าสิบบวกสิบห้าครับเป็นร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับหมายความว่าจุดนี้ที่อ่านได้คือร้อยหกสิบห้าโวลต์นะครับ ทีนี้เราปรับ selector ใหม่ครับในกรณีที่วัดแล้วเข็มมัน ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นต่ำจนอ่านไม่ถนัดเราก็ปรับมาอย่างนี้นะครับ ปรับ selector นะครับมาย่านเท่าไหร่ครับ ห้าสิบนะครับ ห้าสิบนะครับจากนั้นเราก็เอาสายเสียบเข้าไปที่ไฟ เอ ซี นะครับ ไฟ เอ ซี ไฟสลับนะครับ เราก็ต้องดูย่านสเกลที่ห้าสิบครับ อ่าสเกลที่ห้าสิบ ช่องนี้นะครับอ่าแล้วเข็มขึ้นตีประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ต้องหาค่าช่องก่อนครับอ่าห้าสิบสี่สิบนะครับมันห่างกันสิบนะครับ เห็นไหมครับศูนย์ไหมศูนย์แล้วก็มาสิบใช่ไหมครับห่างกันสิบแล้วก็ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห่างกันช่องอ่าตรงนี้เท่ากับสิบโวลต์นะครับ สิบโวลต์หารด้วยสิบช่องก็ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งโวลต์นะครับช่องละหนึ่งโวลต์นะครับ อ่าเรารู้แล้วนะครับช่องละหนึ่งโวลต์นะครับแล้วได้ ค่าไฟเท่าไหร่ครับ อ่าเราปรับ selector ไว้ที่ห้าสิบนะครับ สวิตช์นะปรับสวิตช์นะครับ มาที่ห้าสิบนะครับ แล้วก็ดูสเกลที่ห้าสิบนะครับ ตรงนี้คือสามสิบห้าสิบสี่สิบสามสิบดูตรงนี้นะครับสามสิบ สามสิบกับอีกสามช่องครับช่องละหนึ่งโวลต์นะครับ เท่ากับสามสิบสามโวลต์นะครับ หมายความว่าตรงนี้ที่เราวัดได้ก็คือสามสิบสามโวลต์ครับ ในกรณีที่วัดแล้วเกิดเข็มมันอยู่ต่ำๆนะครับคือหมายความว่าขึ้นมานิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ถ้ามันอยู่ระดับเนี้ยมันจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็จะต้องปรับ เล้งปรับสวิตช์ลงมาอีกครับมาที่สิบโวลต์นะครับ หลังจากปรับมาที่สิบโวลต์เราก็เสียบสายนะครับ ไปที่ขั้วนะครับ เสียบสายไปที่ขั้วอย่างนี้นะครับ โดยไม่ต้องคำนึงถึงขั้วนะครับเสร็จแล้วเราก็มาดูที่สเกลสิบครับ สเกลสิบนะครับเมื่อเป็นสเกลสิบเราก็ไม่ต้องเพิ่มจุดทศนิยมและ หรือลดจุดทศนิยมนะครับ เอ่อเอ่อไม่ใช่ไม่ต้องเลื่อนจุดทศนิยมขึ้นเพิ่มขึ้นหรือลดเอ่อเลื่อนจุดทศนิยมให้ลดลงนะครับเพราะมันเป็นสิบกับสิบนะครับ อ่านได้ตรงๆครับคือสิบโวลต์นะครับสิบโวลต์ เอ ซี นะครับ อ่าค่าที่ได้ครับอ่าลองต้องดูก่อนนะครับว่ามันห่างกันเท่าไหร่ครับสิบแปดหกสี่สองนะครับแต่ละสเกลจะห่างกันสองนะครับ เห็นไหมครับศูนย์แล้วก็มาสองเลยครับ แล้วก็เอาสองโวลต์ตั้งครับ มันมีทั้งหมดสิบช่องนะครับสเกลนะครับ สองโวลต์ตั้งหารด้วยสิบช่องนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะครับ เอาสองเอาเท่าไหร่นะ อ่ามันห่างช่องละสองโวลต์นะครับ สองโวลต์หารด้วยสิบช่องนะครับ เท่ากับช่างช่องละ ศูนย์จุดสอง โวลต์นะครับ อ่า สเกลสิบนะครับแปดอันนี้หกนะครับเท่ากับหกเท่าไหร่ครับ อ่าช่องละจุดสองนะจุดสองจุดสี่จุดหกเท่ากับ หกจุดหก โวลต์นะครับตรงนี้ หกจุดหก โวลต์ เอ ซี นะครับ อ่าทีนี้ ในกรณีที่วัดแล้วยังไม่ขึ้นนะครับอ่าเราก็ปรับสเกลลงมาได้นะครับ อ่ามาที่ สองจุดห้า นะครับอันนี้คือ สองจุดห้า โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วหลังนั้นเราก็เอาสายมาเสียบอย่างเดิมนะครับสายดำสายแดงเข้าไปที่ขั้วอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องคำนึงถึงขั้วแล้วนะครับ อันนี้เป็น เอ ซี จากนั้นเราก็ดูเข็มนะครับ อ่าสเกลตรงไหนครับดูตรงไหนครับต้องดูตรงนี้แล้วนะครับ ดูอ่าดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ครับ สองจุดห้า ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ อ่าตรงไหนครับเดี๋ยว สเกลนี้นะครับ สองจุดห้า โวลต์ เอ ซี นะครับเดี๋ยว อ่าดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับที่ผมขีดให้ดูนะครับตรงนี้ สองจุดห้า โวลต์ เอ ซี นะสเกลสีแดงนี่นะครับ อ่าสเกลสีแดงนี่ครับ สองจุดห้า แล้วจะเขียนว่า เอ ซี นะครับ สองจุดห้า โวลต์นะครับ อ่าเป็นสเกลสีแดงนะครับ แล้วก็สเกลนี้ก็เขียนว่า สองจุดห้า เลยนะครับดังนั้นเราก็ อ่านค่าได้ตรงๆเลยนะครับ อ่าตรงนี้ครับสเกล สองจุดห้า นะครับ แล้วเราก็ดูตรงนี้นะครับ สองจุดห้า โวลต์ เอ ซี นะครับสีแดงนี่ตรงนี้นะครับ เขียนก็จะเห็นว่า เอ ซี สองจุดห้า โวลต์นะครับ อ่าแล้วจะอ่านได้เท่าไหร่ครับอย่างนี้ ถ้าอย่างนี้อ่านได้เท่าไหร่ครับ อันนี้เห็นไหมครับ หนึ่งจุดห้า อันนี้เดี๋ยวนะ มันจะมี ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็หนึ่งนะครับแล้วก็ หนึ่งจุดห้า แล้วก็สองนะครับ อ่าจะอ่านได้เท่าไหร่ครับ ในช่องนี้มันมีกี่ขีดครับ ระหว่าง หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับถึงสองโวลต์นะครับ มีหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่องมีทั้งหมดห้าช่องครับ ห้าช่องแล้วโวลต์เท่าไหร่ครับโวลต์เอาสองโวลต์ตั้งลบด้วย หนึ่งจุดห้า ครับได้จุดห้าโวลต์ครับ ช่วงนี้ช่วงห่างแค่จุดห้าโวลต์นะครับครึ่งโวลต์นะครับ แล้วก็จุดห้าโวลต์ตั้งครับ จุดห้าโวลต์ตั้งนะครับครึ่งโวลต์นะครับหารด้วยเท่าไหร่ครับห้าช่องครับ เราก็จะได้ช่องละ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์นะครับ อ่าตรงนี้ก็เท่าเท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสามช่องก็เท่ากับจุดสามโวลต์นะครับช่องละจุดหนึ่งเท่ากับช่องสามช่องก็จุดสามโวลต์ อ่าจุดสามนะครับอันนี้หนึ่งจุดห้านะครับ หนึ่งจุดห้านะครับบวกอีกจุดสามนะครับก็เป็นหนึ่งจุดแปดโวลต์นะครับ หมายความว่าตรงนี้ที่วัดได้ก็คือ หนึ่งจุดแปด โวลต์ เอ ซี นั่นเองนะครับ ครับ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเสร็จแล้วครับ การวัด เอ ซี ก็แค่นี้ครับ เอ่อ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนหน่วยของโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์เท่ากับพันโวลต์นะครับ และ หนึ่ง เค โวลต์นะครับ ก็เท่ากับ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ เดี๋ยวนะ หนึ่งโวลต์ หนึ่งโวลต์เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิโวลต์นะครับ หนึ่งโวลต์เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิโวลต์นะครับ ส่วน หนึ่ง เค โวลต์เท่ากับ หนึ่งพัน โวลต์นะครับ ติดตามบทต่อไป ขอบคุณครับ